เศษสิบเก้าส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มชีวิตตัวประกอบอย่างตู่ช่างอยู่ยาก เล่มเจ็ดแรงเอ อีดิวที่สังเกตเห็นถึงความขัดแย้งของลีออนกับลุกซิออน จึงพยายามชวนอีกฝ่ายเป็นพวก ในเวลาเดียวกันไคก็ไม่พอใจยูเมเลียจนเธอต้องหายตัวไป แถมแซกที่เคยแพ้ลีออนกับวางแผนที่จะก่อการปฏิวัติสาธารณรัฐอัลเซลแห่งนี้ด้วยความร่วมมือกับอีดิวที่วางแผนบางอย่างไว้ในใจ ในเล่มนี้ยังเน้นหนักที่ความสัมพันธ์ของตัวละครหลายต่อหลายคู่ที่มีความไม่เข้าใจกันจนก่อเกิดปัญหามากมายตามมา หลักๆก็มีคู่ของไคกับยูเมเลีย ไลลากับอีมิล ไลลากับโนเอล และอีกสิ่งที่ต้องทำใจหรือว่าชินแล้ว คือความงี่เง่าของพระเอกที่มักจะไม่ยอมทำอะไรให้ชัดเจน จนเรื่องเล็กๆมักขยายจนลุกลามใหญ่โต ซึ่งก็น่าจะชินแล้วมั้ง ไม่งั้นไม่เกิดเรื่อง ซึ่งในนี้ก็มีความสัมพันธ์กับนางเอกของภาคที่ยังคงเป็นจุดขายจนถึงตอนจบภาคในเล่มนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการจบภาคสาธารณรัฐแล้ว มีการเปิดเผยถึงฝั่งศัตรูที่จะมาในเล่มต่อต่อไปด้วย แต่โดยรวมถือว่า อ่านได้สนุกชวนติดตาม ครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจัดการกับแซกบุตรบุญธรรมตระกูลโค ที่หมายสังเวยลูอิสบุตรสาวตระกูลโค ที่เป็นพี่สาวบุญธรรมให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไป ทำให้ลีออน พระเอกที่มาเกิดใหม่ มีเวลาว่างมารี น้องสาวในชาติก่อน ที่พยายามเชียร์โนเอล นางเอกของเกมภาคสอง ที่หลงรักลีออนจึงชวนทั้งสองออกไปซื้อของเพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน แต่ในระหว่างที่เดินซื้อของโนเอลที่เห็นลีออนพูดคุยจิกกัดและต่อปากต่อคำกับลุกซิออน เอ ไอ ของยานอพยพ อาวุธของมนุษย์โบราณ จึงทราบถึงความสนิทสนมของทั้งคู่ แต่เมื่อทั้งสามกลับถึงบ้านกลับพบคาย ลูกครึ่งเอลฟ์ คนรับใช้ของมารี กำลังแอบขึ้นแอโรแกน เกราะหุ่นของลีออน ทำให้โดนยูเมเลีย เอล แม่ของคาย เมดของลีออน บอกให้ขอโทษถึงลีออนจะไม่ว่าอะไรก็ตามแต่คายกลับไม่ยอมรับทำให้ทั้งสองทะเลาะกันและบอกว่าไม่ต้องการยูเมเลีย ทำให้ตกดึกอีดีล เอ ไอ ของยันเสบียง ที่ทำสัญญากับไลลา น้องสาวฝาแฝดของโนเอล และแซกได้เข้ามาหาและชวนยูเมเลียที่โดนคายต่อว่าว่าไม่มีประโยชน์จนหายตัวไปพอยูเมเลียหายตัวไป ทำให้ไคตกใจออกตามหาแม่ด้วยความเป็นห่วง ถึงแม้ลีออนจะให้ลุกซิออนช่วยตามหาแต่กลับไม่พบ ทำให้ลีออนต่อว่าลุกซิออนในขณะที่อีดิวกำลังจับตาดูความสัมพันธ์ของทั้งสองและทำตัวเป็น เอ ไอ ที่ดีในสายตาของลีออน ยิ่งทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างตนกับลุกซิออนมากขึ้น อีดิวยังได้ฉวยโอกาสเข้าหาลุกซิออนและขอให้เลิกสนับสนุนลีออนด้วย แต่ลุกซิออนบอกว่าเขาไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้ อีดิวจึงได้บอกว่า งั้นขอให้ลุกซิออนอยู่เฉยๆก็พอ แล้วจะสังหารลีออนให้ ซึ่งลุกซิออนก็ยอมร่วมมือด้วยด้านแซกที่หายตัวไปได้ร่วมมือกับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ราเซล เพื่อที่จะปฏิวัติสาธารณรัฐอัลเซล ด้วยการชักชวนทหารและขุนนางชั้นต่ำมาร่วมด้วยและด้วยการที่อีดิวได้พายูเมเลียมาทำให้กลายเป็นมิโกะของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้เขากลายเป็นผู้พิทักษ์และสามารถมอบตราขุนนางขั้นสูงให้ทุกคนได้ จึงได้รับการสนับสนุนด้านลีออนที่หาตัวยูเมเลียไม่พบได้ห่วงความปลอดภัยของโนเอลจึงให้ทุกคนหยุดเรียน และอยากเรียกไลลาที่เป็นผู้ที่กลับชาติมาเกิดมาคุยด้วย แต่กลับโดนอีดิวกับอีมิว คู่มั่นไลลา ขัดขวางไว้จนแซกได้บุกเข้าไปที่ประชุมของขุนนางชั้นสูงทั้งหกและเรียกตราขุนนางของทุกคนคืน ทำให้ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้ทั้งยังยิงปืนใส่ขาของอัลแบกพ่อบุญธรรมที่คิดถอดเขาจากผู้สืบทอดด้วยถึงอัลแบกบอกว่าทำเพราะอยากให้แซกเป็นอิสระได้เป็นนักผจญภัยตามที่ต้องการก็ตาม แต่กับโดนอีดิวตัดบทไปเพราะสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ด้านลีออนที่ทราบการปฏิวัติจึงได้ให้พวกไลลา อีมิลและลูอิสมาอยู่ที่บ้านเขา ป้องกันการโจมตีของพวกราเซลที่บุกเข้ามา ลีออนจึงสั่งให้จิลหนึ่ง ในพระเอกเกมภาคหนึ่งยิงอีดิวที่ตามไลลามาทิ้งจึงทำให้อีดิวทราบว่าลุกซิออนไม่ได้ทรยศลีออน สิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่ลีออนและลุกซิออนแสดงให้ดู ส่วนการต่อปากต่อคำจิกกัดกันเป็นเรื่องปกติ อีดิวมีหลายร่างได้รายงานสิ่งต่างๆให้กับแซกทราบทั้งยังเตรียมเกราะใหม่ที่ชื่อเกียร์ที่มีรูปร่างคล้ายคนครึ่งมาที่สร้างขึ้นมาจัดการกับแอโรแกนให้อีกด้วย ด้านของลีออนก็ได้ให้เพื่อนเพื่อนลูกขุนนางที่ติดหนี้เรือเหาะและเกราะฟรีจากอาณาจักรโฮฟาดสามสิบลำบินมาเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยโดยมีลิเวีย โอลิเวีย นางเอกของเกมภาคหนึ่งกับแองใจ แองเจลิก้า นางร้ายของเกมภาคหนึ่ง เดินทางมาด้วยพวกลีออนจะประชุมกันในการบุกไปจัดการแซกและช่วยยูเมเลียออกมา โดยมีโลอิกหนึ่งในพระเอกของเกมภาคสองที่หลงรักมารีได้เข้าร่วมและจะนำทางให้ เพราะคุ้นเคยเส้นทางในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ดี ส่วนจูเลียต องค์ชายหนึ่งในพระเอกของเกมภาคหนึ่งกับโดนสั่งให้เฝ้าเรือเหาะและคอยสั่งการ แม้จะไม่พอใจก็ตาม ส่วนกลุ่มผู้หญิงไลลากับไม่พอใจที่เหมือนทุกคนทอดทิ้งแซกคิดจะจัดการกับเขา ทำให้ต่อว่าทุกคน จนต้องทะเลาะกับโนเอลที่บอกให้เธอหยุด ทำให้ไลลาบอกคนที่ได้รับความรักจากทุกคนและเป็นมิโกะอย่างโนเอลไม่มีทางเข้าใจ แต่โนเอลกลับบอกว่าเธอต่างหากที่ไม่มีใครรักการต่อสู้เกิดขึ้นพวกของจิลแบรดเกรกและคริสเหล่าพระเอกในเกมภาคหนึ่งทั้งสี่ คนได้รับมือกันต่อสู้กับแซกและเปิดทางให้แอโรแกนสามารถไปถึงตัวยูเมเลียที่อยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ก่อนผู้ที่ขับคือแอโรแกนมาจะคือคายที่มาช่วยแม่ของเขา คายได้บอกรักและอยากอยู่กับแม่ ทำให้สติของยูเมเลียกลับคืนมาก่อนจะพายูเมเลียหนีกลับมาบนเรือเหาะได้สำเร็จ ลีออนที่รออยู่จึงขึ้นแอโรแกนออกไปต่อสู้กับแซกทันที ส่วนพวกโนเอลกับไลลาจึงได้ทราบความจริงจากอัลแบร์ตที่ได้รับการช่วยเหลือมาว่าสาเหตุที่หกตระกูลต้องล้มล้างตระกูลเลสปินนาสของทั้งสองเพราะพ่อแม่ของเธอทรยศต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โดยแม่ของทั้งสองที่คิดว่า ต้นไม้แค่ใช้คนเป็นเครื่องมือเท่านั้นจึงต่อต้านด้วยการแต่งงานกับคนธรรมดาที่มีความคิดเหมือนกัน แต่แม่ของทั้งสองกลับถูกริบพลังให้กลายเป็นคนธรรมดาและพ่อก็ไม่ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ด้วย นอกจากนี้พ่อแม่พวกเธอยังปิดบังทุกคนสร้างอุปกรณ์หมายจะควบคุมผู้นำคนอื่นเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศจึงโดนคนอื่นๆที่ทราบจัดการไปถึงเกียร์จะมีความสามารถเหนือกว่าแอโรแกนแต่กลับไม่สามารถต่อสู้ได้ เพราะฝีมือคนขับอย่างลีออนเหนือกว่าทำให้แซกตัดสินใจใช้ยาเสริมพลังจนขาดสติเข้าต่อสู้แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรลีออนได้ก่อนที่ลุกซิออนที่ช่วยควบคุมจะขาดการติดต่อไปทำให้ลีออนต้องบังคับแอโรแกนคนเดียว แถมแซกกับโดนเกียร์กินไปจนกลายเป็นก้อนเนื้อเพราะเกียร์กลับเป็นอาภรณ์เวทแต่ยังคงร้องเรียกหาความรักจากทุกคนทั้งไลลาลูอิสและอัลแบร์ตบนเรือเหาะกลับเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะอีมิลที่เห็นไลลาเป็นห่วงแซกจึงไม่พอใจใช้ปืนหมายยิงไลลาแต่โนเอลเข้ามาบังแทนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่อีดิลจะปรากฏตัวพาอีมิลไปรวมร่างกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะอีมิลแค่ต้องการอยู่กับไลลาเท่านั้นซึ่งอีดิลก็รับปากจะพาไลลามารวมร่างด้วย เมื่อไม่มีเวลาลีออนจึงตัดสินใจใช้ยาเพิ่มพลังทำให้สามารถเอาชนะแซกที่กลายเป็นอาภรณ์เวทอย่างง่ายดาย ด้านลุกซิออนที่ขาดการติดต่อไปเพราะร่างจริงที่เป็นยานอพยพกำลังโดนอีดิลใช้ยานเสบียงจำนวนหกลำล้อมไว้ เพราะต้องการชิงปืนใหญ่ของลุกซิออนที่มีพลังทำลายสูงกว่าแถมทิศทางที่ลุกซิออนจะยิงปืนยังมีพวกลีออนอยู่ในวิถียิงจึงไม่สามารถยิงได้ทำให้ลุกซิออนตกอยู่ในสถานะที่กำลังจะแพ้แต่อยู่ๆเคียอาเล่ เอ ไอ ศูนย์วิจัยที่ลีออนได้ปกปิดไว้ไม่ให้อีดิลรู้ได้ปรากฏตัวมาแทรกแซงเรือเสบียงลำอื่นๆให้จมลงไปจนลุกซิออนสามารถใช้ปืนใหญ่ยิงใส่เรือเสบียงของอีดิลและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ส่วนเคียอาเล่ยังนำพาเกราะไร้คนบังคับบุกไปยังฐานลับของอีดิลทำลายถึงร่างแยกต่างๆของอีดิลและขโมยข้อมูลไปด้วยอีดิลที่กำลังจะพ่ายแพ้จึงเข้าไปรวมร่างกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกตัว กลายเป็นคนยักษ์ที่มีหัวเป็นลูกตายักษ์ลำตัวเป็นต้นไม้ปล่อยปีศาจมากมายออกมาแองใจจึงสั่งให้พวกเพื่อนๆทุกคนเชื่อใจลีออนและรบกับสัตว์ประหลาดต่อเพราะเป้าหมายต่อไปของพวกมันอาจเป็นโฮฟาดโนเอลที่บาดเจ็บใกล้ตายได้ลิเวียและมารีใช้เวทประคองชีวิตเอาไว้ได้บอกความจริงว่าพ่อแม่ที่ปฏิเสธต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รักไลลาต่างหาก จึงจะให้เธอเป็นผู้นำของประเทศใหม่ที่จะเป็นประชาธิปไตยและสืบทอดความต้องการของทั้งสอง ส่วนตัวโนเอลให้รับหน้าที่มิโกะ มีหน้าที่ปกป้องไลลาและรับภาระของมิโกะไปทำให้ไลลาตกใจ จึงตัดสินใจแอบนั่งเรือหนีออกไปหาคนยักษ์เพราะอยากช่วยอีมิลที่รักเธอ แต่เมื่อเข้าใกล้ทำให้อีมิลรับไลลาเข้าไป อีมิลจึงเห็นถึงความทรงจำของไลลาในชาติก่อน ทำให้เขาที่รักและเข้าใจไลลาได้ส่งเธอออกไป เมื่อพลังคนยักษ์ลดลงจากการแยกตัวของอีมิล ทำให้ลีออนที่ใช้ยาเสริมพลังอีกครั้ง เพื่อเร่งพลังของแอโรแกนขึ้นใช้ดาบขนาดยักษ์จัดการคนยักษ์ไป ส่วนอีดิลที่กำลังจะหนีได้ถูกลุกซิออนจับไว้ ในขณะที่ไลลาฟื้นขึ้นมาจากการปกป้องของอีมิลและต้นกล้าของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทำให้กลายเป็นมิโกะคนใหม่ด้านโนเอลที่กำลังจะตายแม้ลิเวียกับมารีจะช่วยประคองชีวิตไว้ แม้แต่ต้นกล้าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของโนเอลที่มอบพลังให้กับเธอก็ได้ตายไป ลุกซิออนที่มาถึงก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ทำให้โนเอลก่อนตายได้บอกรักลีออน ลีออนจึงบอกรักโนเอลเช่นกันและจะอยู่ด้วยกัน ก่อนที่โนเอลจะยิ้มและบอกว่าคนโกหกทำให้อีดิลคิดถึงร้อยโทที่เคยตั้งชื่อให้ตนจึงตัดสินใจบอกถึงแคปซูลช่วยชีวิตที่พัฒนาขึ้นให้ทราบก่อนหมดสภาพไปหลังจบการก่อกบฏทำให้ราเซลใหม่เข้ายึดครอง ลีออนที่ปรึกษากับทุกคนจึงนำกองทัพของโฮฟาดเข้าปกป้องบอกว่าอัลเซลโดนโฮฟาดยึดไว้แล้วเป็นการทำให้โรแลนด์พระราชาของโฮฟาดไม่พอใจที่ต้องเหนื่อยในการแก้ปัญหาก่อนกลับโฮฟาด ลูอิสได้มาส่งและจูบลาลีออนพอลีออนกลับถึงโฮฟาดมีเพียงมินเลนราชินีของโฮฟาดที่ยินดีกับเขาแต่โรแลนด์แก้เผ็ดด้วยการตั้งลีออนเป็นมาควิสให้ดูแลดินแดนในอัลเซลบางส่วนที่ได้รับมอบมาแถมยังบอกอีกว่า ไม่ต้องการเก็บภาษีจึงทำให้ทางอัลเซลดีใจโรแลนด์ยังมอบพวกจิวทั้งสี่คนให้เป็นข้ารับใช้และมอบหน้าที่ดูแลมารีที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ตัวปลอมให้อีกด้วยด้านไลล่ากลายเป็นมิโกะคนใหม่ เพื่อไถ่โทษความผิดของตนเองที่มีต่อแซกกับอีมิลส่วนโนเอลที่ยังไม่หายดีได้มาพักฟื้นที่โฮฟาดและเตรียมเข้าเรียนในโรงเรียนที่นี่ในปีหน้าแทนท่ามกลางการต้อนรับของลิเวียและแองใจตอนพิเศษอีดิลที่เป็น เอ ไอของเรือเสบียงได้รับการตั้งชื่อโดยร้อยโทที่กำลังพยายามปลูกต้นไม้ก่อนที่จะมีเอลที่ชื่อยูเมะซึ่งเป็นสัตว์ทดลองมาช่วยเหลือแล้วอยู่อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะแพ้สงครามเรือโดนโจมตีและร้อยโทกำลังจะตาย อีดิวได้โกหกว่าพวกตนกำลังจะชนะสงครามแล้วทำให้ร้อยโทบอกว่าอีดิวโกหกก่อนที่จะตายไปอีดิวถูกสั่งให้เฝ้าเรือต่อไปโดยมียูเมะอยู่ด้วยคอยดูแลต้นไม้ของร้อยโทก่อนที่ยูเมะที่ใกล้ตาย เพราะหมดอายุขัยจะเอาต้นกล้าออกไปปลูกยังภายนอกส่วนอีดิวรอคอยที่จะจัดการกับมนุษย์ยุคใหม่ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับร้อยโท